สวัสดีครับ วันนี้ก๊อฟจะมาแนะนำหม้อหุงข้าวไฟฟ้า Philips รุ่น HD สามหนึ่งหนึ่งเก้า และรุ่น HD สามหนึ่งสามแปด ครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไง เรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกันเลยครับ กับรุ่น HD สามหนึ่งหนึ่งเก้า ซึ่งรุ่นนี้นะครับเขายังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็น ทัพพี ถ้วยตวง แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทางด้านถาดนึ่งครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับขนาดความจุสูงสุดถึง สอง ลิตร โดยเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ ที่นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ตัว หูจับหม้อด้านในนะครับ ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการยกและก็หยิบจับโดยไม่ร้อนมือนั่นเองนะฮะ หม้อด้านในเคลือบสีทองทำความสะอาดได้ง่าย หุงข้าวไม่ติดหม้อ ทนรอยขูดขีดได้สูง และที่สำคัญไปกว่านั้นทำจากวัสดุอลลอย กระจายความร้อนแบบสามมิติทำให้ข้าวสุกทั่วถึงได้ทุกเม็ด และอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ กับรุ่น HD สามหนึ่งสามแปด ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับวัสดุในการทำที่ผลิตจากสแตนเลสสตีลแท้ มีความแข็งแรงทนทาน มีอายุการใช้งานได้อย่างยาวนานนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านอุปกรณ์เสริมครับที่เข้ามาพร้อมกับตัวเครื่องมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมีในส่วนของทางด้านทัพพีนะฮะ สองก็จะเป็นในส่วนของทางด้านถ้วยตวงนั่นเอง และแล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือ ซึ้งนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับขนาดความจุสูงสุดถึง สอง ลิตร โดยเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ ที่นั่นเองครับ ฝาหม้อด้านในถูกออกแบบมาให้ถอดออกได้ง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเองครับ หูจับหม้อด้านในถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการหยิบจับแล้วก็ไม่ร้อนมือ ตัวหม้อด้านในเคลือบหิน Bakuhanseki ร้อนนาน ร้อนไว ข้าวไม่ติดหม้อ แข็งแรงขึ้นถึง หก เท่า แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบการกระจายความร้อนแบบ สาม มิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านบน ด้านข้าง รวมไปถึงในส่วนของด้านล่าง สำหรับใครที่สนใจหม้อหุงข้าวไฟฟ้า Philips ทั้งสองรุ่นนี้ สามารถไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศกันเลยครับ สวัสดีครับ